คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกครั้งนะครับ ผมก็หายไปนานเลยนะ สามสี่ วันได้นะครับ ทุกคนก็วันนี้มาจัดให้แล้วกันนะครับ อาจจะเล่นไม่เยอะนะครับก็เพราะว่าเพลียๆนะเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็ ไปพักผ่อนมานะครับ ทุกคนไม่ได้เจอกันเลยผมเองก็ลืมบอกไว้นะ ก็ลืมแจ้งไปทางเพจนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองดูอยู่ในค่าย พี จี ก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคนก็เป็นเกม Phoenix ตามนี้เลยแล้วกันเนาะ Phoenix Rises หรืออะไรสักอย่างนะครับ โอเค รู้สึกว่าเกมนี้นะก่อนก่อนที่ผมจะมาเที่ยวนะครับ ก่อนจะกลับบ้านต่างจังหวัดน่าจะมีคนขอมาอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เกม Phoenix พี จี อะครับทุกคน โอเค มาดูกันแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเล่นอยู่ในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะ มาดูกันว่าเวลานี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเองก็ไปละลายซับมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้รับซับบ้างหรือเปล่านะ โอเค ลุยครับ โอเค เราก็เอาทุนมาแค่ห้าร้อยก่อนนะครับ ทุกคนก็ประมาณครึ่งพันนะ เดี๋ยวเอา bet อะไรดี bet ห้าแล้วกันนะครับ ทุนห้าร้อย bet ห้าเนาะกำลังสวยนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ย ถ้ามันเข้า scatter เนี่ย มันก็มีสิทธิ์โอกาสที่จะ สุดดีเหมือนกันนะครับ เกมนี้หน้าลายผมโอเคอยู่ชอบเล่นอยู่นะ รู้สึกว่ามีคนขอมาอยู่นะครับสำหรับเกมนี้นะทุกคนแต่ว่าต้องให้เข้าห้า ห้าตัวเลยนะครับสำหรับกว่าจะเข้า free game นะทุกคนดอกนี้ไปก่อนเลยครับสี่สิบห้าไป bet ห้าได้สี่สิบห้านี่ก็หลายต่ออยู่นะครับเนี่ย ห้าร้อยลงเล่นไม่ขึ้นนะครับ เออได้เท่าไหร่สิบแปดครับดอกนี้ ต้องให้ได้ไอ้ไข่สีแดงเนี่ยน่าจะเป็นไข่ติดปีกอะ <laughs> สีอุ้ย ขาดตัวเดียว ต้องให้ครบห้า ห้าตัวนะถึงจะเข้า free game เนาะ โอเค ดอกนี้ยี่สิบนะครับ ทำไปทำมาเหลือห้าร้อยอีกแล้วครับทุกคน เหมือนจะดีแต่ก็ลองดูไปเรื่อยๆแล้วกันเราเพิ่งเล่นนะครับทุกคนเพิ่งกี่นาทีเองนะเนี่ย <laughs> ก็สำหรับใครที่เดินทางไปไหนมาไหน เชื่อว่าหลายคนต้องได้พักงาน ได้หยุดได้ลากันกลับบ้านนะครับ ก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับ ก็ป้องกันกันด้วยนะครับ แมสเจลอย่าให้ขาดนะครับทุกคน เดี๋ยวจะไม่ได้มาปั่นเอานะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมก็ auto ไปก่อนแล้วกันเนาะเอาทุกอย่างเลยนะครับ โอ้โห เกือบมาครับดอกนี้ สองรอบแล้วนะทุกคนลงมาสี่ตัวนะ ก้อนทองไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่าเนาะ อ่ะเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับการหมุนฟรีเอ้ยหมุน auto ยังไม่เข้าเท่าที่ควรนะทุกคน ยังไงยังไงโอ้โหหายไปนานเลย มี เอฟ ซี คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อน ก่อนวันสงกรานต์เดี๋ยวผมจะเอ่อน่าจะเป็นเป็นไลฟ์แจกไปก่อนนะครับทุกคนอาจจะเป็น True Money เนาะ เปิดซองเปิดซองกันหน่อยแล้วกันนะก่อนกลับก่อนกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวมาร่วมสนุกกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมผมเองอ่ะไปก่อนแล้วก็กลับมาก่อนแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าช่วงสงกรานต์ผมคิดว่า มันยังไงอ่ะคนมันเยอะอะครับ โอเคโม้ไปโม้มาตอนนี้ bet สิบแล้วนะทุกคน ก็เมื่อกี้ไม่ได้บอกนะครับว่าเพิ่ม bet ตอนไหนนะครับทุกคนแต่ผมผมว่ามันเพิ่มได้อยู่นะเพราะว่าหน้าลายเนี่ย ยังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ยังเข้าอยู่นะครับ แต่ยังเข้าไม่สวยเท่าไหร่นะ ขอ scatter อย่างเดียวพอเลยนะเกมนี้นะทุกคน ปิดหมุนปิด auto ไอปิดเทอร์โบเปิด auto ก่อนนะเพราะว่าไวเหลือเกินเอ้าดอกนี้เข้าเลยทุกคน เออมาดิสิบสองการหมุน auto ดอกแรกนะทุกคนเออสวย มีคูณนะครับ เข้าจนได้นะโม้ไปโม้มาเป็นไงโอ้โห ดวงอีกแล้วขอรับทรัพย์บ้างแล้วกันนะครับทุกคนเพราะเราไปละลายทรัพย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับกลับบ้านทีนะปีละครั้งนะครับเอาเอาแล้ว สอนด้วยครับทุกคน เป็นเท่าไหร่อ่ะสิบสอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่หมุนนะครับรวมทั้งหมดนะครับทุกคน น่าจะได้คูณเยอะอยู่แบบนี้ โคตรดวงเลยซ้อนเฉย ลิ้นพันทำไมเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วผมต้องไปหาอะไรกินก่อนนะน่าจะหิวหิวรางวัลก้อนโตไปเก้าร้อยทุกคนรางวัลซุปเปอร์นะครับ ก้อนทองห้าช่องนะ ตอนนี้เป็นคูณสิบสามแล้วนะครับทุกคนยังไงก็กำไรแน่นอนนะเอาทุนมาแค่ห้าร้อยนะครับ ยังเหลืออีกตั้งเก้ารอบนะทุกคน จัดไปดีน่าจะรางวัลก้อนโตรัวๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวกดไปเลยแล้วกันเนาะสองร้อยยี่สิบห้านะครับดอกนี้คูณสิบห้านะครับทุกคนอ๋อไม่ไปอีกต้องให้รอกดนะครับ โอเคคูณสิบหก จัดไปสี่สิบแปดเบาๆไปก่อน อื้อหือคิดว่าจะซ้อนอีกอ่ะจะซ้อนอีกไหมเนี่ย ซ้อนอีกก็ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะดวงสุดๆเลยนะครับ คูณสิบเก้าแล้วทุกคนตอนนี้คูณยี่สิบแล้วด้วย อ่ะหนึ่งร้อยครับ ได้แค่นี้เหรอเนี่ย ขออีกสักหน่อยได้ไหมขอปิดดอกแบบสวยๆหน่อยละกัน ตัวเขาให้รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วครับดอกนี้เท่าไหร่สามร้อย สี่ ห้าร้อยครับ รางวัลซูเปอร์นะครับทุกคนเอาแล้วแตกยับยับ จัดไปอีกครับปิดดอกได้สวยอยู่ รางวัลก้อนโตไปอีกเท่าไหร่เนี่ยกดไปเลยละกัน หนึ่งพันแปดสิบ โอ้โหไม่เลิกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับทุกคนทุนมาห้าร้อยเล่นแป๊บเดียวได้คืนมาเป็นพันเลยนะเนี่ย เออ ก็บอกแล้วไงว่าขอรับซับหน่อยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยว สามพันห้าร้อย แล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเอา auto ออกเลยเนาะ ถ้า สามพันห้าร้อย ก็ โอ้โห เกือบมาอีกรอบครับทุกคน โอเค เอาเป็นว่าเกมนี้ดวงดีนะครับทุกคนได้ไปต่อนะ ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ กำไรเน้นๆเลยนะครับ สามพัน บาทถ้วนนะครับทุกคน กำไร ไม่รวมทุนนะ ถ้าทุนก็ สามพันห้าร้อย นะครับ โอเค เอาเป็นว่าเราถอน สามพันห้าร้อย นะทุกคนเลขกลมๆนะครับ เอาไว้ เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ก็ ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันนะครับ ทุกคนมาไวไปไวบ้างเนาะ โอเค ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆกับทางช่องแอดเองนะครับทุกคน โอเค บายครับผม